ของจังหวัดบึงกาฬภูสิงห์ภูวัวภูทอกภูลังกาไม่มีจังหวัดไหนหรอกครับที่เขามีสี่ภูลูกหลานชาวบึงกาฬต้องกำความลับนี้เดินออกไปออกประเทศจังหวัดเพื่อนบ้านบอกเขาให้รู้ว่าบึงกาฬของเรานั้นเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยในเอเชียในโลกกลมๆที่มีอยู่สี่ภูเท่านั้นที่อื่นเขาไม่มีหรอกครับจงภูมิใจไว้เถอะ ที่สำคัญที่สุด การจัดงานวันยางพาราหรือ บึงกาฬ Rubber Land and Race Course Day คือวันนี้หมายความว่าคนบึงกาฬมีเอกลักษณ์ประหลาดครับ คนบึงกาฬไปที่ไหนจะเอามือข้างหนึ่งใส่กระเป๋ากางเกงไม่ข้างซ้ายก็ข้างขวามีคนถามว่าบึงกาฬทำไมเป็นอย่างนี้ผู้ว่าตอบแทนครับทำไมบึงกาฬถึงเป็นอย่างนี้เขาเอากวางพาราหนึ่งล้านไร่ใส่กระเป๋า เขาไม่ได้เดินตัวเปล่าแต่วันนี้การจัดงานวันยางพาราหรืองานกาชาดนั้นเป็นการบอกเพื่อนบ้านบอกประเทศไทยบอกพระท่านนายกรัฐมนตรีว่าคนบึงกาฬมีวิถีชีวิตซึ่งไม่เหมือนจังหวัดไหน แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนบึงกาฬเป็นเจ้าของสวนยางพารา หนึ่งถึงสามสิบ ไร่พื้นที่จังหวัด สองจุดหก ล้านไร่มียางพารา หนึ่ง ล้านไร่เป็นอัตลักษณ์เป็นวิสัยทัศน์จังหวัดดังนั้นยางพาราจึงเป็นวิถีชีวิตของคนบึงกาฬ ถ้าวันนี้คนบึงกาฬมีวิธีคิดแบบนี้คำถามถามว่าแล้วตอนยางราคาขึ้นราคาลงคนบึงกาฬไปทำอะไรกันผู้ว่าตอบแทนครับ ตอนยางราคาขึ้นคนบึงกาฬรวยทั้งจังหวัดครับ และตอนยางราคาตกแล้วครับคนบึงกาฬมีไหมครับปิดถนนประท้วงปิดศาลากลางจังหวัดมีเหมือนจังหวัดไหนไหมครับรัฐบาลตกใจว่าทำไมตอนยางราคาตกคือบึงกาฬไม่เป็นอย่างนั้นผู้ว่าตอบแทน เพราะคนบึงกาฬนั้นเขามีวิธีคิดสามเรื่องหนึ่งเขาปรับวิกฤตเป็นโอกาสปรับพื้นที่ หนึ่งถึงสามสิบ ไร่นะครับซึ่งคนบึงกาฬ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเจ้าของสวนพยา หนึ่งถึงสามสิบ ไร่เขาปรับพื้นที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เป็นสวนผลไม้ถ้าวันนี้ยางตกคนบึงกาฬขายผลไม้ ขายผลไม้หมดยางยังตกอยู่คนบึงกาฬขายการท่องเที่ยวด้วยการรักษาความสะอาดเป็นพื้นฐานคำถามถามว่า